มาแล้วจ้าสำหรับคนรักสายเนื้อนะคะ ที่นี่เลย Best Beef วันนี้นะคะพระพบก็พามากินที่ Best Beef นะคะ เราเลือกสามเก้าเก้า เมนูประจำร้านวันนี้นะคะ เป็นปูนึ่งค่ะ ไปลุยกันเลยค่ะ แต่พอเห็นเมนูแล้วถึงกับอึ้งเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีเนื้อประมาณสิบรายการ เสือร้องไห้เป็นเมนูที่พี่พอเขาชอบกินมากเลยนะคะ ไปดูกันเลย ที่นี่เขามีพนักงานคอยบริการนะคะ พี่ๆเขาบริการเป็นอย่างดีเลย มาแล้วนะคะสำหรับอาหาร วันนี้เราก็เน้นเป็นสายเนื้อแล้วก็สายซีฟู้ดนะคะ เพราะว่าพี่พอเนี่ยเขาอยากกินหอยเชลล์มาก น้องพอใจนะคะ ชอบกินเบคอน พอพบก็เลยตั้งการย่างให้น้องก่อนเลยค่ะ ว้าวหอมแล้ว น้องพอใจกินเบคอนไปจะประมาณเกือบสิบถาดนะคะ เด็กสายเบคอนค่ะ ต่อไปก็เป็นทางสายเนื้อนะคะ การย่างเนื้อของเรานะคะ ไม่รอให้เป็นแผ่นๆ เราเทไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ขยุมขยุมเอา เพราะว่าเนื้อที่นี่เขาบางนะคะ บางแต่ว่าอร่อยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะหอมฟุ้งแบบนี้เลย ย่างพอสุกนะคะ นี่หอมมากเลยค่ะ ที่เบบีนะคะ ก็มีเนื้อประมาณสิบรายการ แต่ละรายการเขาก็มีบอกนะคะ ว่าเป็นส่วนไหนของเนื้อบ้าง ต่อไปก็เป็นสายซีฟู้ดนะคะ พี่พ็อปเขาอยากกินหอยเชลล์แล้วก็กุ้งนะคะ พ่อพอก็จัดการเลยค่ะ อันนี้เพิ่มเตาแค่ห้าสิบบาทนะคะ ไม่ได้คิดเป็นรายหัว หอมมากเลย น้องพอใจก็เรียกร้องเบคอนอีกนะคะ มาแล้ว ต่อไปพ่อพอก็จะเป็นการสอนการกินนะคะ แบบเกาหลีเลย มาดูกันว่ากินกันยังไง แน่ใจใช่ไหมเนี่ย จัดการแล้วค่ะ อ๋อ มันกินอย่างนี้นี่เอง ต่อไปพี่พอก็ขอรีวิวบ้างนะคะ นี่หอยเชลล์ค่ะ เขาบอกว่าอร่อย เราก็ลองบ้างนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบเข้ากับเนื้อมากเลยนะคะ เราชอบกิน ใส่เนื้อเขายังไม่หยุดนะคะ ยังใส่มาเรื่อยๆ และสุดท้ายนะคะ พี่พอเขาก็มาถูกใจเสือร้องไห้ เขาบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ นี่ซีฟู้ดนะคะ เนื้อเด้งๆแบบนี้เลย แต่ว่ามีคนหิวหนึ่งอัตราค่ะ กินแบบไม่หยุดเลย ใส่เนื้อแบบนี้นะคะ นี่เลยเสือร้องไห้ พี่เบสกับพี่พอดนะคะ บอกเลยว่าสั่งแบบไม่อั้นเลยค่ะ ชอบกินกันมาก แล้วเราก็ยังไม่หยุดแค่นี้นะคะ เราก็ลองไปลองกุ้ง แล้วก็หอยหวานอีกนะคะ บอกได้เลยว่าอาหารทะเลที่นี่เขาสดมากเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ยังไม่หยุดกินค่ะ จัดกันต่อเลย เต็มคาราเบลมากเลยนะคะ แล้วน้องพอใจนะคะ ก็อยากกินไอติมเขามีไอติมเป็นแท่งแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าเลือกทานที่นี่นะคะ ก็จะรวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์แล้ว แต่ว่าถ้าจะเอากลับบ้านนะคะแท่งละสิบบาท น้องพอใจก็เลือกมาแล้วค่ะ ได้อันนี้เลย ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นไอติมถ้วยนะคะ ก็จะมีหลายรสชาติเลย แต่ว่าเด็กผู้ชายคนนี้เขาอยากกินไอศครีมโคนนะคะ เขาบอกว่าเหมือนเดลิควีนเลย นี่แล้วก็ลองให้พ่อกดให้นะคะ ดูฝีมือการกดของพ่อพศกร ว้าว มืออาชีพสุดๆ ถูกใจลูกชายมากๆเลย ได้มาแล้ว สวยงามมาก เดี๋ยวให้พี่พอมาบอกแล้วกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ชัดเจนแล้วนะคะ มาชนแก้ว